ซุปเปอร์ยี่สิบหกวัน กำลังกินนมหม่ามี้ปลาทูอยู่นะครับ หน้าตานางหลับตากินฟินมากเลยครับ อันนี้เด็กชายซุปเปอร์ยี่สิบหกวัน ลูกหมาตัวแรก ที่ใหม่ได้เป็นคนฉีกน้ำคร่ำเอง ทำคลอดเอง ปลาทูอย่าพึ่ง ปลาทูเดี๋ยว ได้เฝ้ามองการเจริญเติบโตของมันทุกๆวัน จากคอกนี้มีสองตัว ตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่ง ตัวเมียได้ตายไป ทูไม่ดิ้นดิ ดูปลาทู ไม่ยอมให้ลูกกินนมนะครับเดี๋ยวนี้ นี่ต้องจับมาล็อก ดูให้ลูกกินแบบนี้ อ๋อดู นี่ต้องล็อกแม่มันอย่างนี้เลยนะ เพื่อให้ลูกกินนม เดี๋ยวเราจะอยู่ด้วยกัน มีลูกมีหลานกันไปอีกนะปลาทูนะ ตัวนี้เก่งมากเลยนะครับ เป็นลูกหมาชิวาว่า สาม สี่ขวบแล้วสี่ปีนี้สี่ขวบ หนักแค่สองกิโล คลอดลูกเองทั้งสองตัวเลย ไม่ต้องให้ป๊าป๊าเสียตังค่าคลอดเป็นหมื่นเนาะ ปลาทูเก่ง ปลาทูต้องให้ลูกหม่ำๆนมด้วยนะคะ เนาะ โอเค ปลาทูเก่งมากค่ะ เอาอีกคอกไหม ป๊าป๊าอยากมีหลานเพิ่มอีก โอเคได้ค่ะ ปลาทูต้องคลอดเองอย่างนี้ด้วยนะคะ ได้ไหมคะ โอเคค่ะ ปลาทูบอกแล้วนะ อืม อย่าเพิ่งให้ซุปเปอร์กินก่อนดูลูกกำลังมัมๆอยู่เลยเนี่ย ปลาทูเจ็บเหรอ อ่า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  อืม น่าจะเจ็บนม นมอาจจะเริ่มคัดแบบ ไม่ค่อยมี แต่ลูกก็ยังกินได้ปกติ เยอะกว่าตอนแรกอีก อาจจะเป็นสัญชาตญาณหมาที่จะเริ่ม ลด ในการให้ลูกกินนมลงเรื่อยๆจนถึงสองเดือนแล้ว ก็จะหยุดให้ให้ลูกหมาหย่านมไปเองนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเดือนเลยไปให้ลูกหม่ำๆก่อนนะ ปลาทูเป็นหมาขี้โอขี้อ้อน ชอบให้อ้อนให้โอ เอาดิ ให้เขาอ้อนหน่อยโอเขาหน่อย ป๊าป๊าหนีเที่ยว กลับมาหมาตาค้ำเลย โอ้หมาร้องไห้ อื
If I'm being honest, it might have been a nightmare
ม ไอ้ลูกมัมมัม
to anyone who might care.
คิดว่าจะขายนะเนี่ย แต่มาไม่เอาเลย
Thought I could fly.
ซูเปอร์มันคือความฝันที่เคยคุยกับซาบิตอนเด็กๆเอาไว้ ว่าอยากให้มีลูกมีเมีย พอมันได้ลูกมาแล้วลูกรอดตัวนี้ก็ถอดแบบพ่อมาทุกอย่างจริง
Notice the silence when you
อันนี้มัมมี่ของซูเปอร์นะคะ
Kinda thought they might care.